ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลมาขึ้นศาลคดีรุกป่า ทำร้ายนักข่าว ฝากถามคู่กรณี พอจะคุยกันได้ไหม สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี กับพวกอีกสองคน ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ พร้อมด้วยนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ทนายความได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารตามนัด ซึ่งทั้งสามคนเป็นจำเลย หนึ่งถึงสาม ฐานกระทำผิด พรบป่าไม้ พรบป่าสงวนแห่งชาติ กรณีนายชัยพลกับพวก ร่วมบุกรุกเขตป่าสงวน ตัดต้นกระถินป่า สี่ต้น เพื่อก่อสร้างวังพญานาค ในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยฝ่าฝืนกฎหมาย ส่วนอีกคดี นายชัยพลวิภาได้ทำผิดข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น และข่มขืนใจผู้อื่น วงเล็บคดีทำร้ายนักข่าว โดยทั้งสองคดี จำเลยให้การปฏิเสธ นายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความกล่าวว่า ในวันนี้แยกเป็นสองคดี คดีทำร้ายร่างกายนักข่าว และคดีบุกรุกลานพญานาค วันนี้นัดคุ้มครองสิทธิ์ และสอบคำให้การจำเลย หมายความว่าศาลท่านจะถามให้สิทธิ์จำเลย ถ้าตนเองผิดก็สารภาพ ศาลก็จะให้ความเมตตา หรือถ้าไม่ผิดก็นัดสืบพยานไปเลย จะเอากี่ปากกี่วัน สุดท้ายก็ไปสู้กัน ในวันนี้คดีไม่น่าจะยืดเยื้อ เพราะคดีนานแล้ว แล้ววันนี้มาสู่ศาลแล้ว น่าจะสรุปไม่นาน ในส่วนของคดีที่เราปฏิเสธอาจจะนาน แต่ในบางคดีอาจจะพิจารณาต่อหน้าศาลก่อน ต้องถามศาลสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏต่อหน้าสายตา ในตอนแรกมีข้อหาชิงทรัพย์ด้วย แต่ท่านอัยการก็ให้ความเป็นธรรม ไม่สั่งฟ้องคดีนี้ในข้อหานี้ จากพิจารณาข้อหาหลักฐานทั้งหมด ก็เป็นเพียงแค่ทำร้ายร่างกาย เป็นอันตรายแก่กาย อีกข้อหาคือข่มขืนใจ ซึ่งสองข้อหานี้ก็ไม่ได้เป็นข้อหาที่รุนแรงมากนัก ทนายความกล่าวอีกว่า ในส่วนของคดีทำร้ายนักข่าวนั้น อยากจะบอกผู้เสียหาย ก็คุ้นเคยกันมาก่อน ตั้งนานแล้วด้วย และไม่ได้บอกว่าลุงทำถูก แต่การที่มีอารมณ์ไปตบหลัง สองถึงสาม ครั้ง หรือ โดยมารยาทก็ไม่ควรไปดึงไมค์ แต่ ถ้าฟังจากเหตุผลอื่นประกอบลุงพลเคยบอกว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์อีก วันที่เกิดเรื่องก็บันดาลโทสะขัดใจกันขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้รุนแรงหรือผิดร้ายแรงอะไรขนาดนั้นส่วนนักข่าวผู้เสียหาย ยังไม่ได้มีโอกาสเจออยากจะถามว่าพอจะคุยกันได้ไหมฝากทางช่องด้วยว่าจะขอศาลเลื่อนสักนัดหนึ่ง ถ้าหากยอม ก็ถอนฟ้องได้เลยส่วนการเยียวยาก็ว่ากันไป ส่วนคดีบุกรุกสร้างพญานาค ก็ยังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ แล้วแต่ดุลยพินิจของศาลส่วนประเด็นที่จะสู้แนวทางไหน ขออนุญาตไม่ตอบ แต่ถามว่าโทษหนักไหม ต้องไปดูตามกฎหมายแต่วันนี้ยังไม่ฟันธงว่า ผิดหรือไม่ผิด แต่ลุงพลจะปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาขอไปสู้ในชั้นศาลต่อไปทนายความกล่าว ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุด ชีวิตแลกด้วยชีวิตพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม่น้องชมพู่ชี้คู่ควรกับข้อหานี้ครอบครัวได้รับความยุติธรรมอยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต ผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่าหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ ได้เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพล มารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่น่าจะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็ก ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพล ได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจากสามข้อหาแรกนั้นนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะลูกเราเสียชีวิต การตายของน้อง คือการตายอย่างทรมานแม้น้องจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต แม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัยการฟ้องแล้ว ลุงพลจำเลยที่หนึ่ง ป้าแตนจำเลยที่สอง คดีการตายน้องชมพู่ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ล่าสุด อัยการจังหวัดมุกดาหาร ส่งฟ้องแล้วโดยมีลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง โดนสามข้อหา ทำให้คนตายโดยเจตนา และป้าแตนภรรยา จำเลยที่สอง ถูกแจ้งหนึ่งข้อหา ร่วมดัดแปลงสภาพศพ เวลา สิบนาฬิกา วันที่ เจ็ด กันยายนที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ทนายรัชพลสิริสาคร ทนายความ เดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน และนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ภายหลังป้าแตนถูกแจ้งข้อหา ร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยบรรดายูทูบเบอร์ที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของลุงพลและป้าแตน ตามมาให้กำลังใจเช่นเดิม นายรัชพลสิริสาครทนายความเผยว่าขั้นตอนในวันนี้ได้พาป้าแตนเข้าพบอัยการจังหวัด ซึ่งต่อจากนี้ยังไม่ทราบว่าอัยการจังหวัดจะยื่นฟ้องพร้อมส่งตัวป้าแตนในวันนี้เลยหรือไม่ ซึ่งจะต่อสู้คดีถึงที่สุด เพราะเชื่อว่าลุงพลและป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์ และบอกป้าแตนให้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวมา ห้าหมื่น บาท หากได้ประกันตัว ด้านนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนบอกว่ามีความเครียดอยู่บ้าง แต่จะเอาความเครียดมาเป็นกำลังใจ ตัวเอง พร้อมที่จะสู้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ สำหรับวันนี้เตรียมหลักทรัพย์มา ห้าหมื่น บาท โดยมีหลายคนมาให้กำลังใจ รวมถึงคุณแม่ คือนางสมควรหลาโพก็มาให้กำลังใจด้วย ด้านพันตำรวจโทนิเวศ เด่นนินนาถ อัยการจังหวัดมุกดาหาร เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว จะมีการสั่งฟ้องลุงพลและป้าแตนเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ในวันนี้เลย โดยนำผู้ที่ถูกกล่าวหาไปยังศาลมุกดาหาร มีลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง ถูกแจ้งสามข้อหาหนึ่ง พรากผู้เยาว์สอง ทำให้คนตายโดยเจตนา ปล่อยปละละเลยให้เด็กจนถึงแก่ความตาย สาม ดัดแปลงสภาพศพ ขณะที่ป้าแตนจำเลยที่สอง ถูกแจ้งข้อหาเดียว ร่วมดัดแปลงสภาพศพ ในส่วนของลุงพล มีหลักฐานเชื่อมโยงถึง จึงแจ้งข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนา ซึ่งทางอัยการมีหลักฐานพร้อม สืบ ส่วนหลักฐานที่เชื่อมโยง ป้าแตน จนมีการแจ้งข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพ มาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนามหรือป้าถอน อดีตเพื่อนสนิทของลุงพลกล่าวว่า ตนเพิ่งทราบเรื่องในช่วงเที่ยง เนื่องจากมีคนทักมาบอกขณะที่ตนกำลังไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งตนก็รู้สึกตกใจ เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าป้าแตนจะถูกแจ้งข้อหาด้วย โดยเท่าที่รู้มา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.กกตูมเดินทางมาที่บ้านของลุงพลป้าแตน แต่ตนไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไร อาจจะมาแจ้งข่าวให้อีกฝ่ายทราบก็ได้ ตนก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับคนทั้งสอง หลังจากนี้ป้าแตนคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกจากนี้ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ระบุว่า ช่วงเช้าเวลาไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงที่กลับมาจากสวนยางหลังไปวัด จี พี เอส จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากตนออกจากสวนยาง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งน่าจะเป็นช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้น ตนได้เอาพวกมีดกรีดยาง ยากันยุงที่อยู่ที่รถ เอาออกไปวางไว้ในครัวซึ่งอยู่หน้าบ้าน จากนั้นตนก็เดินเข้าบ้าน โดยตนเป็นคนเปิดผ้าสแลนสีดำออก ซึ่งตอนนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในบ้าน จากนั้นตนก็ถอดเสื้อผ้าออก เหลือแค่กางเกงขาสั้น ตนก็ไปอาบน้ำ โดยเดินไปอาบน้ำแปรงฟัน สบู่ไม่ถู ตนไม่รู้ช่วงเวลาของการอาบน้ำ ตนก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็ติดเครื่องยนต์ ก็ไม่ได้ดูเวลา คิดว่าน่าจะใกล้เวลา สิบนาฬิกา จึงออกจากบ้าน หลังจากตนทำธุระในบ้านเสร็จ ก็ต้องรีบออกไปรับพระ ตนก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแตนอาบน้ำด้วย ซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้าน ป้าแตนก็ยังอยู่ในบ้าน ยังไม่ได้ไปอาบน้ำ ระหว่างทางยืนยันว่า ยังไม่เจอน้องสดิ้ง ยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ไม่มีใครมาหาที่บ้าน ระหว่างที่ตนอาบน้ำ น้องสดิ้งก็ยังไม่มา ตนไม่ได้ออกไปนอกเขตของบ้านเลย หากตนออกไปเจอสดิ้ง ตนต้องถามอยู่แล้ว ซึ่งตนไม่เห็นจริงๆ ไทม์ไลน์ลุงพลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จะเปลี่ยนไป หลังจากป้าถอน อดีตเพื่อนซี้ ไม่ยืนยันเวลาตามเดิมที่เคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้